โรงเรียนบ้านห้วยหญ้าไซ ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลป่าแดด อำเภอแม่สรวย จังหวัดเชียงราย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต สอง มีพื้นที่ ยี่สิบ ไร่ เป็นที่ราชพัสดุ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปัจจุบันจำนวนนักเรียน สี่ร้อยแปดสิบสี่ คน และบุคลากรทางการศึกษา สามสิบห้า คน ภายใต้การบริหารงานโดยผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยหญ้าไซ นายพิสันอินลี นายไมตรีหานแก้ว รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยหญ้าไซ และหัวหน้าฝ่ายบริหารงานด้านต่างๆ ดังนี้ นายอธิสิทธิ์สุขพันธ์ ครูชำนาญการ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป นางสาวแสงสุริยะคำนะ ครูชำนาญการ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานบุคคล นางสาวพิญญาอินตาชัยวงศ์ ครูชำนาญการ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานวิชาการ และนางสาวสรบลเต็มอุ่น ครู หัวหน้าฝ่ายบริหารการเงินและพัสดุ เขตพื้นที่บริการทางการศึกษา มีนักเรียนในเขตบริการจำนวน สี่ หมู่บ้าน คือ หมู่ที่ เก้า บ้านห้วยหญ้าไซ ผู้ใหญ่บ้านคนปัจจุบันคือนายคำมูลแออู หมู่ที่ สิบเอ็ด บ้านจะหา ผู้ใหญ่บ้านคนปัจจุบันคือนายชูศักดิ์มือแล หมู่ที่ ยี่สิบเอ็ด บ้านห้วยสลัก ผู้ใหญ่บ้านคนปัจจุบันคือนายนิดจะอู และหมู่ที่ สิบแปด บ้านแม่ตาช้าง ผู้ใหญ่บ้านคนปัจจุบันคือนายอภิสิทธิ์แสนขเจือ ซึ่งทั้ง สี่ หมู่บ้านตั้งอยู่ในเขตตำบลป่าแดด อำเภอแม่สรวย จังหวัดเชียงราย ประกอบไปด้วย สี่ ชนเผ่า ได้แก่ เผ่าลาหู เผ่าอาข่า เผ่ากะเหรี่ยง และเผ่าไทยใหญ่ วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านห้วยหญ้าไซ จัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรม มีสมรรถนะที่จำเป็นสำหรับการดำรงชีวิต โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา เป้าหมาย ผู้เรียนมีความรู้และทักษะในชีวิตจริง เป็นไปตามหลักสูตรสถานศึกษา และมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้เรียนมีความสามารถในการคิดอย่างเป็นระบบ คิดสร้างสรรค์ ตัดสินใจแก้ปัญหาได้อย่างมีสติสมเหตุสมผล ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ทักษะชีวิตในการประกอบอาชีพ และดำรงตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษามีการจัดหลักสูตรที่เน้นสมรรถนะสู่การพัฒนาผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นสำคัญ สถานศึกษามีการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างหลากหลาย และมีการใช้แหล่งเรียนรู้ทั้งภายนอกและภายในโรงเรียนอย่างคุ้มค่า บริหารจัดการศึกษาด้วยการขับเคลื่อนนโยบาย ซี อาร์ ทู เอ็กซ์ Model ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านห้วยหญ้าไซดำเนินการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา ที่สอดคล้องกับนโยบาย ซี อาร์ ทู คิว เอท Model ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต สอง ซึ่งมีแนวทางการดำเนินงานที่ประกอบไปด้วยคุณภาพ สาม ระดับได้แก่ โรงเรียนคุณภาพ ห้องเรียนคุณภาพ และผู้เรียนคุณภาพ ในด้านของโรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนบ้านห้วยหญ้าไซได้พัฒนาสภาพแวดล้อมสวยงาม สถานที่ของโรงเรียนสะอาด มีความเป็นระเบียบ ส่งเสริมต่อการเรียนรู้ของนักเรียนสะดวกและปลอดภัย ในการจะทำให้โรงเรียนเป็นสถานที่ที่ปลอดภัยนั้น โรงเรียนได้สร้างความปลอดภัยรอบด้านในโรงเรียน โดยได้ดำเนินการดังนี้ โรงเรียนบ้านห้วยหญ้าไซ มีภารกิจหลักในการให้บริการนักเรียน และดูแลเรื่องความปลอดภัย ชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการเรียน จากความตระหนักถึงเรื่องความปลอดภัย และสุขภาพอนามัยที่ดีของนักเรียนและบุคลากร จึงสมัครเข้าร่วมกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเชียงราย โดยมีกิจกรรมที่โรงเรียนดำเนินการดังต่อไปนี้ส่วนที่ หนึ่ง การเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ ปลูกฝังให้นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรม เพิ่มความสำนึกในสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ จัดบอร์ดเพื่อเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ในสถานที่อันควร เช่น จัดนิทรรศการหน้าห้องเรียน ซุ้มเทิดพระเกียรติหน้าโรงเรียน และซุ้มเทิดพระเกียรติบริเวณหน้าเสาธง นำข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน เข้าร่วมกิจกรรมที่เป็นการเทิดพระเกียรติสถาบันพระมหากษัตริย์ทุกกิจกรรม มีการประชาสัมพันธ์และส่งเสริมการจัดกิจกรรมค่านิยม สิบสอง ประการ โดยการจัดป้ายนิเทศบูรณาการเข้ากับวิชาต่างๆ ในการจัดการเรียนการสอน กิจกรรมหน้าเสาธง เพื่อให้ผู้เรียนมีระเบียบวินัย เคารพกฎหมาย ปฏิบัติตามระเบียบของโรงเรียน ส่วนที่ สอง สถานศึกษาปลอดภัย และสุขอนามัยที่ดี โรงเรียนบ้านห้วยยะไซได้ประกาศนโยบายความปลอดภัยในสถานศึกษา ต่อที่ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา การประชุมผู้ปกครองนักเรียน และประกาศให้นักเรียนทราบในกิจกรรมหน้าเสาธง โดยมุ่งหวังความปลอดภัยและสุขอนามัยที่ดีของนักเรียนและบุคลากร การพัฒนาแผนการจัดการศึกษาของโรงเรียนปลอดภัยในสถานศึกษา โดยกำหนดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมความปลอดภัยในโรงเรียน ตามโครงการสถานศึกษาปลอดภัย และโครงการส่งเสริมสุขภาพตามโครงการและกิจกรรมดังนี้ หนึ่ง โครงการอบรมสถานศึกษาปลอดภัยให้กับผู้เรียน สอง การอบรมระบบมาตรฐานความปลอดภัยกระทรวงศึกษาธิการ เอ็ม โอ อี Safety Center สาม กิจกรรมเขตงานกลุ่มสีเพื่อโรงเรียนสะอาด สี่ การอบรมป้องกันและระงับอัคคีภัยในสถานศึกษา มีคำสั่งผู้รับผิดชอบดูแล และบุคลากรที่ได้รับมอบหมาย การสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนมีคู่มือความปลอดภัยในสถานศึกษา มุ่งเน้นความปลอดภัยและสุขภาวะอนามัยที่ดี การทำงานของนักเรียนและบุคลากรในโรงเรียน มีการดำเนินการตามคู่มือแผนปฏิบัติการตามมาตรการการป้องกันความปลอดภัยของสถานศึกษา บุคลากรได้รับการอบรมให้มีความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษา หนึ่ง การอบรมระบบมาตรฐานความปลอดภัยกระทรวงศึกษาธิการ เอ็ม โอ อี Safety Center สอง อบรมการป้องกันการเกิดอัคคีภัย สาม อบรมการปฐมพยาบาลเบื้องต้น สี่ การแจ้งความปลอดภัยเกี่ยวกับโรคติดต่อในการประชุมครู ห้า อบรมการเตรียมความพร้อมก่อนเปิดเทอม บุคลากรครูและนักเรียนแกนนำ มีการอบรมการปฐมพยาบาลเบื้องต้น โดยโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลป่าแดด และได้มีการขยายผลให้กับครูและนักเรียนในทุกระดับชั้น โรงเรียนมีโครงการที่ดำเนินการเกี่ยวกับการรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อย โดยการจัดกิจกรรมเขตงานกลุ่มสีเพื่อโรงเรียนสะอาด กิจกรรม Big Cleaning Day กิจกรรมเวรประจำวันในชั้นเรียน และกิจกรรมโรงเรียนปลอดขยะ ชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษาและครู มีการดูแลสำรวจความปลอดภัยในสถานศึกษา และนำผลที่ได้มาดำเนินการแก้ไขปรับปรุงพัฒนา มีอุปกรณ์ป้องกันอันตรายจากเครื่องจักร เครื่องมือมีฝาครอบใบมีด ฝาครอบใบเลื่อย และการบำรุงรักษาอย่างมีประสิทธิภาพในการทำงานเป็นประจำ มีระบบป้องกันอันตรายจากไฟฟ้ารั่วติดตั้ง Safety Part Breaker ต่อสายลงดินจากอุปกรณ์ไฟฟ้า มีระบบป้องกันและระงับอัคคีภัย มีถังดับเพลิงทุกอาคารเรียน สามารถใช้งานได้จริง มีแผนป้องกันและระงับอัคคีภัย มีการฝึกอบรมการระงับอัคคีภัยขั้นต้นสำหรับบุคลากรครู นักเรียนในโรงเรียน คิดเป็นร้อยละเก้าสิบ และการซ้อมอพยพหนีภัย โดยได้รับความอนุเคราะห์จากวิทยากรเจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัย องค์การบริหารส่วนตำบลป่าแดด และสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงราย สาขาเวียงป่าเป้า มีห้องพยาบาล มีเตียงพยาบาลจำนวนสองเตียง โดยแยกเป็นเตียงผู้ป่วยชายและหญิง มียาและอุปกรณ์ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้น โดยมีคุณครูเป็นผู้ปฐมพยาบาลเบื้องต้น มีมาตรการป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า โดยประกาศตามมาตรการป้องกัน หก มาตรการหลัก การให้ความรู้และการอบรมให้กับครูและนักเรียน จัดบอร์ดให้ความรู้เกี่ยวกับโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และประชาสัมพันธ์ให้นักเรียนได้รับทราบผ่านกิจกรรมหน้าเสาธง และกิจกรรมสื่อออนไลน์ต่างๆ มีห้องน้ำและอ่างล้างมือที่สะอาดและเพียงพอต่อนักเรียน มีการจัดน้ำดื่มที่สะอาดบริการนักเรียน โดยมีการทำความสะอาดไส้เครื่องกรองน้ำดื่มเป็นประจำ จัดที่รับประทานอาหารถูกสุขลักษณะ ปรับสภาพแวดล้อมภูมิทัศน์ในโรงเรียนให้เหมาะสม และมีความปลอดภัย เช่น มีแสงสว่างเพียงพอ มีระบบการระบายอากาศ มีมาตรการการเก็บรักษาสารเคมีในห้องปฏิบัติการ เพื่อเน้นความปลอดภัย ประชุมชี้แจงรับฟังข้อคิดเห็นจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ครูและนักเรียน มีการเก็บสถิติการเกิดอุบัติเหตุหรือการเจ็บป่วยในสถานศึกษา มีกิจกรรมเพื่อการส่งเสริมและกระตุ้นจิตสำนึกให้กับผู้เรียนมาโดยตลอด เช่น กิจกรรมรณรงค์การต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมการออกกำลังกายและการแข่งขันกีฬาสีภายในโรงเรียน กิจกรรมกีฬากลุ่มเครือข่ายโรงเรียนประจำตำบลป่าแดด มีห้องสมุดและห้องพยาบาล เป็นแหล่งข้อมูลเพื่อใช้ในการศึกษาค้นคว้า และให้ความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัย สุขภาวะอนามัยและสิ่งแวดล้อม มีมาตรการดูแลความปลอดภัยในการเดินทางมาโรงเรียนของนักเรียน สร้างความร่วมมือกับชุมชน ผู้ปกครอง การดำเนินงานเกี่ยวกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน สร้างเครือข่ายกับหน่วยงานอื่นๆ เช่น โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลป่าแดด สถานีตำรวจภูธรแม่สวย เพื่อให้นักเรียนเกิดความปลอดภัยทั้งในและนอกสถานศึกษา จัดตั้งคณะกรรมการสภานักเรียน เพื่อดำเนินงานเกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษา ความปลอดภัยของนักเรียนและบุคลากรโรงเรียนบ้านห้วยหญ้าไซ เป็นสิ่งจำเป็นที่จะต้องตระหนักและให้บริการอย่างเต็มความสามารถ ทั้งนี้เพื่อสร้างเสริมสุขภาพและสติปัญญาที่เฉลียวฉลาด และมีพฤติกรรมที่ปลอดภัยตลอดเวลา เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง ที่ปฏิบัติกิจกรรมในโรงเรียน ประกอบกับความสุขในการจัดการเรียนการสอน ซึ่งล้วนเป็นองค์ประกอบสำคัญ ที่จะนำพาไปสู่ความสุข สู่การดำเนินชีวิตที่ดี ปลอดภัย และมีอนามัยที่ดี และทำประโยชน์ให้กับโรงเรียนชุมชน ประเทศชาติอย่างเต็มความสามารถ โรงเรียนบ้านห้วยหญ้าไซ มีความตระหนักเป็นอย่างยิ่ง ที่จะทำให้โรงเรียนมีความปลอดภัยรอบด้าน ส่งเสริมผู้เรียน รวมทั้งประชาชนให้มีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง เกิดความตระหนักและได้รับประสบการณ์เพิ่มพูนทักษะชีวิต เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ภัยพิบัติอย่างรอบด้าน ปรับวิถีชีวิตให้สอดคล้องกับสภาวะภัยพิบัติอย่างรู้เท่าทันได้ และในปีต่อไป ทางโรงเรียนจะพัฒนาในด้านบริบทต่างๆ และสนับสนุนการพัฒนาการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียน เพื่อให้โรงเรียนเป็นโรงเรียนปลอดภัยรอบด้านอย่างแท้จริง ขอขอบพระคุณ